กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ZainX นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับเบรกคฤหาสน์สุดสยองขวัญกันนั่นเองนะครับไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะก็ประมาณนี้นั่นแหละนะครับก็ โดยรวมไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับโดยรวมไม่ได้ยากเท่าไหร่เลยนะโอเคแต่เราจะพูดเป็นข้อย่อยๆแล้วกันนะครับโอเคเรามาเริ่มจากวิปปิ้งครีมกันก่อนเลยนะครับก็สำหรับผัดนี้นะครับเทคนิคคือแทบไม่มีเลยนะครับจริงๆเรียกว่าไม่มีด้วยซ้ำนะมันจะมีแค่ย่อยๆอยู่ก็แค่แบบ ตายก่อนชุบอย่ายื้อนะครับคือแบบรอบที่แบบก่อนจะชุบอ่ะปล่อยตายไปเลยนะครับไม่ต้องมากดยื้ออะไรนะ มีแค่นั้นเลยนะครับ เล่นง่ายๆชิวๆไปนะครับ เรื่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้ สมบัติที่จะใช้กันก็จะเป็นจรวดขวดน้ำป๊อปนะครับจอกลดเลือดแล้วก็ แอปเปิลนะครับเป็นสายเยลลี่แบบแทบจะเต็มตัวเลยนะครับจริงๆเรียกเต็มตัวเลยก็ได้นั่นแหละ คะแนนมันอาจจะดูจบไม่เยอะนะครับสำหรับวิปปิ้งครีมมันจบประมาณ444ล้านเองนะครับแต่ว่า มันเป็นเบรกเหรียญไงดูดิแล้วแบบเนี่ยมันก็เหรียญโง่ๆธรรมดาครับไม่ได้แบบมีคะแนนอะไรนะครับเพราะฉะนั้น มันก็โอเคแล้วนั่นแหละนะครับด่านแรกมันไม่ค่อยมีอะไรด้วยนะ วิปปิ้งครีมนี้เรามาเอาแบบระยะทางเฉยๆนะคือน่าจะมาเอาระยะทางเฉยๆนะครับเพราะว่าวิปปิ้งครีมเป็นตัวที่แบบ วิ่งไกลนะครับคือตัวมันเองไม่ได้ไกลอะไรหรอกนะครับแต่ว่ามันมี2ชีวิตไง ก็ตามนั้นครับก็ตามที่ผมบอกกันแหละนะครับสำหรับสาย Breakout ต้องมีวิปปิ้งครีมนะดูจะไม่มีท่าทีจะตก meta เลยนะครับในตอนนี้ แบบเห็นทุกเบรกจริงๆนะครับ มีแค่แบบน้อยเบรกเท่านั้นอ่ะคือเท่าที่ผมนับมาได้ก็มีแค่1เบรกอ่ะที่ไม่ได้ใช้วิปปิ้งครีมอ่ะคือแบบน้อยมากนะใครจะเข้าสายเบรกแบบเป็นผู้เล่นใหม่จะเล่นเบรกก็วิปปิ้งครีมเลยครับตัวแรกที่จะแนะนำให้ปั้นไม่มีทางขาดทุนแน่นอน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียม ulti ก่อนชุบชีวิตเนาะรอบนี้เป็น ulti ครั้งท้ายก่อนชุบชีวิตนะครับปึ๊บปึ๊บโอเค ก็ปล่อย ulti ไปเลยนะครับ รอบนี้ไม่ต้องยื้อนะก่อนชุบไม่ต้องยื้อก่อนชุบไม่ต้องยื้อนะครับเนี่ยปล่อยไปเลยนะ ปึ๊บนี่แล้วก็แบบชุบชีวิตมานะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปก็ยื้อเล่นปกติเลยนะครับแค่นี้เองคือแบบแทบไม่มีเทคนิคเลยนะคือแบบเบรกนี้มันง่ายจริงๆนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  เฮ้ไม่มีอะไรจะพูดแหละดูออก เดี๋ยวจุดต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีประตูนะครับให้กระโดดข้ามสปริงแล้วก็เก็บกุญแจเข้าประตูมาเลยนะครับ ที่เหตุผลที่ต้องเข้าประตูมานะครับเห็นไหม คือต่อให้เราจะเข้าประตูมาซึ่งมันนับเป็น stage พิเศษนะครับแต่ว่าเห็นไหมดอกกุหลาบเรามันยังโรยนะครับดอกกุหลาบมันโรยเรื่อยๆนะครับแต่เลือดเราไม่ลดเลยนะครับ มันเหมือนเป็นการแบบโกงเอาดอกกุหลาบยังไงก็ไม่รู้นะครับประมาณนั้นแหละนะครับ มันก็เป็นอะไรที่เจ๋งดีนะครับเนี่ยมันเหมือนโกงเอาดอกกุหลาบเลยเห็นไหมเนี่ยเลือดไม่ลดแต่ได้คะแนนนะครับได้มาหลายล้านพอสมควรเลย เดี๋ยวการ ulti รอบนี้จะเป็นการ ulti รอบสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวเราเตรียมยื้อกันปกติเลยนะ ง่ายๆครับ ผัดนี้ยังแบบชิวๆอยู่นะครับ คือเทคนิคส่วนใหญ่มันจะไปอยู่กับน้องพิงช็อกโก้อย่างเดียวเลยนะครับ ผัดอื่นนี้คือเรียกว่าไม่มีเลยก็ได้นะ โอเค ยื้อไปนะครับ คะแนนก็ประมาณนี้ครับ ไปผัดต่อไปกัน ผัดที่2เราจะใช้เป็นน้องยศนะครับ สมบัติเป็นทำแต้มธรรมดา แล้วก็มีห่อหมกเหรียญนะครับ เพราะว่าด่านนี้นี่ เหรียญเยอะมากนะครับ ด่านต่อไปเนี่ยนะ ผัดน้องยศนี่คือไม่มีอะไรเลยนะครับไม่ต้องมีเทคนิคอะไรเลยนะครับ เล่นตามปกติยื้อท้าย2ครั้งตามปกตินะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ จะข้ามไปผัดพิงช็อกโก้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่า ดูกับผมเถอะนะขอย้อง ทำไมต้องขอย้อง โอเคนะครับ นอกเรื่อง โอเค ก็เก็บ stage แรกไปตามปกตินะครับ เยลลี่ perfect stage นะ โอเค จุดนี้ก็กระโดดเป็นตัว V นะครับ จะดีที่สุดนะครับ pattern แบบนี้นะ pattern หัวใจนะครับ ส่วนใหญ่กระโดดเป็นตัว V ก็จะดีที่สุด ก็สำหรับด่านนี้นะครับ เราจะมีเหรียญเยอะมากๆนะมันจะมีจุดที่เหรียญเยอะมากๆอยู่นะครับ มันเลย คุ้มกับการใช้ห่อหมกนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหมเนี่ยโอ้โห โคตรเยอะ เนี่ย หลายร้อยอันเนี่ย อันนี้ก็กระโดดไปนะครับ ตามปกติ อย่าโดนใยแมงมุมนะครับ เดี๋ยวระยะยศ ระยะยศ <laughs> ระยะลดครับ เดี๋ยวระยะลดนะครับ สำหรับใครที่ <laughs> ไม่รู้นะ คือถ้าเราโดนใยแมงมุมเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งกีดขวางนะครับ จริงๆมันก็สิ่งกีดขวางอะคือ มันไม่ได้ลดเลือดเรานะครับ ถ้าโดนใยแมงมุมเนี่ย คือมันจะแค่ทำให้เราชะลอเฉยๆนะครับ แบบ ติดเหมือนติดหยากไย่อะ ซึ่งให้จำจุดนี้ไว้นะครับ มันสำคัญกับผัดต่อไปมากๆนะครับ ใช่ครับ ผัดต่อไปเราจะมีการใช้ใยแมงมุมให้เป็นประโยชน์กันนั่นเอง แต่ก็ต้องรอดูกันนะครับ ว่าผมจะใช้ในรูปแบบไหน ผัดนี้ชิวๆครับ พยายามเก็บเหรียญเรื่อยๆนะครับ ยื้อท้ายดีๆนะ แค่นี้ก็เล่นผ่านแล้วนะครับ <laughs> คิดอะไรจะพูดไม่ออกจริงๆนะ คือแบบ มันไม่มีอะไรเลยผัดเนี้ยแบบ มันไม่มีอะไรให้พูดเลยอะ ปุ๊บปุ๊บ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ โอ้โห ก็ไม่ไกลอ่ะ คือเดี๋ยวอันติรอบต่อไปก็จะเป็นรอบสุดท้ายใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราก็จะกระโดดยื้อกันนะครับ โอเค ก็อาจจะแบบ อาจจะยื้อไกลหน่อยนะ อาจจะดูยื้อไกลหน่อย แต่ว่า ก็ทั่วไปนะครับ ทำง่ายๆทั่วไปนะครับ ก็อันตินะครับ ปุ๊บ เดี๋ยวรอก่อนนะ รอก่อน รอก่อน จึ๊บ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  จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ปึ๊บ โอเคนะครับ กระโดดรัวๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จากนั้นก็ยื้อ ยื้อ โอเคนะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ ไปดูผัดต่อไปกันครับ โอเค เรามาเข้า mood จริงจังกันนะครับ ก็สำหรับผัดนี้เราจะมีเทคนิคอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างแรกเลยก็คือยิงวงเวทแบบนี้ครับ ถ้าใครยิงไม่เป็นนะ ก็แบบรอ เราต้องรอให้วงเวทมันใกล้จะ ulti นะครับ แบบใกล้มากๆอ่ะ เราก็ดูมันดูข้างล่างเอาไว้นะครับ นี่ เนี่ยพอใกล้ ulti แบบนี้ก็กดเลยนะครับ เนี่ยให้มันรวบได้3อันแบบนี้นะครับ คะแนนจะสวยมาก โอเคสำหรับจุดแรกที่เราจะทำเทคนิคกันก็จะเป็นจุดหยากไย่ต่อไปนี้ครับ เราจะรีบกระโดดเร็วๆนะครับ ให้ติดหยากไย่2อันนี้นะครับ แบบนี้นะให้ติดแบบนี้นะครับ เราจะชะลอความเร็วของพิงช็อกโก้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเค นี่จะเป็นจุดแรกนะครับ โอเคนะครับ รีบยิงนะครับ จุดนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ ถ้าไปยิงตอนลูกไฟเดี๋ยวมันจะสายไปเนาะ ปึ๊บปึ๊บ ก็หลักๆของผันนี้คือสมาธิสูงมากนะครับ ใช้สมาธิค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ว่า ถ้าเล่นจนชินแล้วก็มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ผมก็เล่นพิงช็อกโก้มาค่อนข้างบ่อยอะนะ ก็ชินไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับด่านนี้เราจะมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับเป็นผัดมีเทคนิคที่ไม่ได้มีเทคนิคเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวด่านนี้นะครับ เราจะมีเทคนิคอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ใช่จุดตรงนี้นะ จะค่อนข้างจะอีกนานนะครับ สำหรับจุดนี้ก็ชิวๆไปก่อนนะครับ ด่านนี้มันจะมีความน่ากลัวเล็กน้อยนะครับด่านนี้มันจะมีความน่ากลัวอยู่นะครับ คือ สิ่งกีดขวางผมว่ามัน hitbox ค่อนข้างจะแปลกนะครับมัน hitbox ใหญ่กว่าที่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังไว้ด้วยนะ ไม่รู้สินะ คือผมคิด คือผมไม่รู้อะคือแบบบางที่ผมก็ไปชนแบบงงๆอ่ะแบบไม่ได้โดนด้วยซ้ำอะครับ hitbox มันดูใหญ่กว่าที่เห็นนะครับให้ระวังไว้ด้วย เนี่ยยิ่งไอจุดค้างคาวโฉบไออันนี้แหละนะครับคือแบบมันแบบผมเผลอชนแบบงงๆบ่อยมากนะhitbox มันงงๆดีนะครับ ก็ต่อให้ตั้งใจหลบแต่ก็ต้องยิงพิงช็อกโก้แบบดีๆอยู่ดีนะครับ อย่าลืมไว้นะครับพิงช็อกโก้ยิงตอนวงเวทตลอดนะ โอเค จุดต่อไปนี้นะครับ เราจะเริ่มมีเทคนิคกันแล้วนะครับ ผมขออนุญาต slow ก่อนเลยนะครับ จุดนี้ เดี๋ยวตรงจุดที่เป็นลูกไฟแท่นที่แบบเป็นทางว่างแบบนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ให้กระโดดข้ามนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับ ลูกไฟอันนี้ให้กระโดดข้ามแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันอื่นก็เก็บปกติเลยนะครับ เท่านี้แหละครับเทคนิคนะ เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากเนาะ ทำ2อันนั้นได้ก็จบแล้วครับตั้งใจยิงไปนะครับ หลังจากนี้ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต login ก่อนนะครับ แป๊บ โอเค ตึ๊บ ขอตกมานิดนึง โอเค กด โอเค สวย ผมมาลุ้นกันว่าผมจะได้ legend ไหม อยากได้เหมือนกัน เอิบ เอิบ โอเค ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวจุดนี้นะครับ ให้รีบยิงเลยนะ เพราะว่ายังไงก็วงเวทก่อนอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ แล้วก็ยื้อเก็บหมอน ปึ๊บ นี่ อุ้ยได้ legend 5ด้วยนะ สวยๆครับ เล่นเทคนิคไม่มากนะครับสำหรับเบรกนี้ โอเค ก็สรุปผลเลยนะครับปีได้ legend 5ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ตกแหละนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปเล่นแก้มือเนาะ ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์นะ มันก็ได้อยู่แล้วแหละนะครับ คลิปสอน Breakout นะครับ ก็ถือเป็น Breakout ที่ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เล่นง่าย ๆเลยเนาะ ก็โอเคครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ